สวัสดีครับพบกับรายการ Unbox มังงะกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มากับเอ่อกล่องสินค้าที่เรียกได้ว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมกับที่อยู่ข้างหน้านี้อ่ะบอกไว้ก่อนแล้วกันนะจริงๆกล่องนี้เนี่ยมันมาหาผมได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากผมง่วนอยู่กับการทำคลิป Unbox Dragon Ball อยู่เนาะก็เลยไม่ได้มีเวลามานั่งทำตัวนี้สักเท่าไหร่อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับผมเร็วๆเลยนะเดี๋ยวค่อยไปพูดกันหลังจากแกะอีกทีนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลย อ่าโอเคโหแกะได้แบบง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับผมอ่าโอ้โหของข้างใน <laughs> ห่อมากล่องใหญ่มากแต่ของข้างในคือแบบ <laughs> โล่งๆเลยนะครับผมนึกว่าจะมีอะไรยัดมาให้เยอะกว่านี้นะฮะอ่ะโอเคเอาขึ้นมาก่อนนะผม ฟืบนะฮะ อ่ะโอเคก็เอาออกมาจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้บอกไว้ก่อนแล้วกันนะฮะว่ามันคือหนังสือการ์ตูนเรื่อง One Piece นะผมภาค East Blue นะผมเป็นตัว Box Set Limited Edition นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น One Piece เอ่อเวอร์ชั่นพิมพ์ใหม่นะครับผมที่จะทำรูปเล่มให้ดูดีกว่าเดิมนะผมอัปเกรดขึ้นเนาะแล้วก็มาพร้อมกับ box set ของเขานะผมซึ่งจริงๆ เขาส่งมาให้ผมแต่ผมลืมนะผมเนื่องจากว่า ผมเนี่ยมัวไปง่วนอยู่กับการทำคลิป unbox คลิปอื่นนะผมแล้วก็ไม่ได้มามีเวลาสนใจเออ ของที่เพิ่งส่งมาเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่า ไม่ได้ยุ่งกับมันเลยนะช่องอื่นเนี่ยเขาคงแบบถ่ายคลิปกันไปเยอะแล้วแหละส่วนผมนี่คือเพิ่งจะแกะ unbox นะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเรามาแกะซีลกันเลยนะฮะ ขอดูสภาพหน่อยนะผมหลายคนเนี่ยเขาแบบบอกว่าได้ของมาเนี่ยหลายเจ้าก็แบบโอ้โหเละเทะมากๆเลยนะครับผมส่วนผมเนี่ยก็แอบระแวงอยู่เหมือนกันว่าจะเละเทะเหมือนคนอื่นหรือเปล่านะครับผมอ่าโอเคแกะมาดูนะผม เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เอาเรื่องนะเอาเรื่องเลยนะผมบอกเลยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกมาก่อนนะผม โอเคฮะเอาออกมาจากซีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอ้โห เรียกได้ว่า สวยว่ะสวยสดงดงามคือ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดรายละเอียดแล้วกันนะผมขอพูดถึงเรื่องของการแพ็คการห่อก่อนแล้วกันนะผมก็คือกล่องตอนแรกเนี่ยที่ได้มานะผมก็คือไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไรเลยนะเออส่งมาจากทาง เจ แอนด์ ที ใช่ไหมผมเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดไปก็คือเนื่องจากว่าผมสั่งในช่วงงานหนังสือใช่ไหมครับผม ตัวของหนังสือที่ผมได้มาเนี่ยก็เลยช้ากว่าชาวบ้านเขาด้วยนะก็นอกจากที่ผมจะถ่ายคลิปช้ากว่าชาวบ้านเขาแล้วเนี่ยจริงๆของก็ส่งช้ากว่าชาวบ้านเขาประมาณ สองสาม วันเลยนะผมคนอื่นเนี่ยน่าจะได้ของตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองนะผมได้หนังสือจริงๆเนี่ยคือวันที่ห้าเลยนะครับผมก็ช้ากว่าคนอื่นครึ่งค่อนวันเลยนะครับผมแล้วก็กว่าจะถ่ายกว่าจะตัดต่อนี่ก็น่าจะรวมเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมที่ช้ากว่าคนอื่นนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูหนังสือกันก่อนดีกว่านะผมตัวของหนังสือ เอ่อวันพีชนะครับผมในรอบนี้นะฮะนั่นก็คือเป็นหนังสือพิมพ์ใหม่นะครับผมตัวของหนังสือเนี่ยโอ้โหผมพูดได้เลยนะว่าการซีลเขาแบบ เฮ้ยดีมากๆเลยอ่ะดีมากๆอันนี้เนี่ยหลายคนนะครับผมเจอปัญหาในกลุ่มเนี่ยผมเห็นมาอยู่นะก็คือซีลเนี่ยมันแน่นเกินไปนะผมแน่นจนทำให้เออมันติดกับตัวหนังสือไปเลยอ่ะทำให้หนังสือเนี่ยมันเป็นรอยนะครับผมหลายคนเขาก็ไม่ชอบเนาะก็ส่งเคลมกันไปเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะส่วนของผมเนี่ยไม่ไม่น่ามีปัญหานะผมเดี๋ยวค่อยไล่เช็คอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมแต่ว่าอยากให้ดูรูปเล่มของมันนิดนึงนะผมคือมันมีความพรีเมียมขึ้นจริงๆนะตอนแรกเนี่ยที่เอ่อทางสยามอินเตอร์เขาพูดมาว่าโอ้จะอัปเกรดนู่นนี่นั่นให้มันพรีเมียมขึ้นเนี่ย เราก็คิดนะผมว่าเออสยามอินเตอร์แบบ การ์ตูนที่คุณมีเนี่ยมันจะอัปเกรดให้สูงขึ้นได้ขนาดไหนนอกจากกระดาษที่เป็น green lead หรือว่าเป็นกระดาษถนอมสายตาเนาะ เออแต่พอมาดูจริงๆเฮ้ยมันอัปเกรดขึ้นเยอะมากจริงๆนะครับผม ซึ่งมันก็ดูดีตั้งแต่ยังอยู่ในซองเลยนะผมอันนี้พูดถึงซองก่อนแล้วกันนะซองเนี่ยครับผมก็คือเรียกได้ว่ามันลื่นปื๊ดเลยดูดิ ลื่นแบบมันลื่นมากๆอะมันเหมือนไม่ใช่กระดาษหรือว่า ซีลใสธรรมดาเลยอะถ้าเป็นซีลใสของสยามอินเตอร์เรื่องอื่นๆนะผมอ่ะผมจะยกตัวอย่างอย่างนี่ก็ได้กินธรรมะนะครับผม อ่ะ อย่างกินธรรมะเนี่ยอันนี้ก็จริงๆจะเทียบก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเล่มสิบเจ็ดนี้ก็ถือว่าเก่ามากๆแล้วนะครับผมแต่ว่าซีลโดยปกติเนี่ยจะเป็นแบบเป็นพลาสติกแบบธรรมดา มันไม่ได้ลื่นไม่ได้อะไรนะแต่ว่าพอมันเป็นวันพีช เวอร์ชันพิมพ์เนี่ยคือแบบพลาสติกดูดีมากนะผมแต่ก็แอบขัดใจอยู่ว่าทำไมไม่เอาเป็นสูญญากาศไปเลยเนาะเออคือถ้าทำเป็นแบบสูญญากาศไปเลยเนี่ยน่าจะดีมากๆเลยนะผมแต่ก็โอเคไม่เป็นไรถือว่าดีกว่าที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปดีกว่าเล่มธรรมดาอยู่เยอะพอสมควรนะผมอ่ะโอเคมองจากข้างนอกเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพรวมข้างในมากนะผมเดี๋ยวเรามาแกะข้างในให้ดูกันเลยดีกว่านะฮะ อ่ะโอเคฟืบนะครับผม อันนี้ก็คือหูย เชี่ย รูปเล่มดี โอ้โหคือ สัมผัสแรกคือดีเลยอะเชี่ย เออว่ะดีจริงดีจริงอันนี้ผมยอมรับเลยอะ อันนี้หน้าปกนะผมหน้าปกนะคือถ้าจะให้ผมเทียบเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับการ์ตูนเรื่องเอ่อดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชั่นพิมพ์พิเศษที่เป็นเนื้อเรื่องแยกของอาจารย์โกโตเกะโคโยฮารุอะครับผมที่เอ่อจะเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่ใช่เกี่ยวกับยายบะแต่จะเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่อาจารย์แกจะมาทำยายบะใช่ไหมหน้าปกของการ์ตูนเรื่องนั้นเนี่ย จะมีความด้านนะผมแล้วก็จับไปเนี่ยจะมีความเป็นเม็ดฝุ่นเม็ดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอะซึ่งมันเป็นสัมผัสที่ดีมากๆนะผมบอกเลย เขา เหมือนจะเอามาใช้กับเรื่องนี้ด้วยนะผมเรื่องวันพีซด้วยคือหน้าปกเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นหน้าปกธรรมดาเนาะแต่สัมผัสจริงๆคือมันเป็นกระดาษด้านนะผมซึ่งผมถูกจริตกับกระดาษด้านมากๆเลยนะผมแต่สิ่งที่จะไม่เหมือนกับเอ่อเนื้อเรื่องพิเศษของอาจารย์โคโยฮารุเนี่ยก็คือความละมุนมือก็คือความเป็นเศษฝุ่นเศษอะไรที่มันมีอยู่ในหนังสือการ์ตูนเรื่องนั้นน่ะ วันพีชนี้ไม่มีนะครับผมแอบเสียดายเนาะแต่ว่าโอ้ยเนื้อกระดาษหน้าปกคือดีอ่ะทีนี้เนี่ยสิ่งที่อัปเกรดต่อมาของหน้าปกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของตาสัญลักษณ์วันพีชตรงนี้นะครับผม จะเห็นว่ามันมีความสะท้อนแสงอยู่นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะดูเป็นฟอยล์ใช่ไหมฮะจะเป็นการเอ่อพิมพ์ที่ใช้ลูกเล่นเพิ่มเข้ามานะครับผมซึ่งดูหรูมากๆอันนี้พูดตามตรงเลยว่าดูดูหรูมากๆดูดิดูสะท้อนแสงดิคุณ อ่าโคตรเท่เลยนะครับผมดูสวยดูดีมากๆเลยอ่ะเออผมชอบมากๆเลยนะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยมาดูตรงหน้าปกกันแล้วใช่ไหมหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็ ดูดียังไงเปลี่ยนหน้ากระดาษเปลี่ยนอะไรยังไงก็ยังดูธรรมดาอยู่ยังไม่ได้วิเศษอะไรขนาดนั้นนะครับผมจริงๆแล้วมันมีความพิเศษเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของขนาดนะครับผมอ่าอันนี้เดี๋ยวเราลองเทียบให้ดูนะผมมีวันพีชเวอร์ชันพิมพ์เก่าอยู่บ้างนะครับผมเดี๋ยวมาเทียบให้ดูนะฮะ อ่ะและนี่ก็คือเวอร์ชันพิมพ์เก่านะผมที่ผมมีอยู่นะคือจริงๆ <laughs> เรียกได้ว่าแบบสภาพคือกังมากนะผมโอ้โหดูสันดิ <laughs> คือเก่ามากๆนะผมแต่ว่าแค่จะมาเทียบเรื่องขนาดนะคือเนื้อเนื้อภาพเนื้องานอะไรเนี่ยคงเทียบกันมากไม่ได้นะผมอ่ะโอเค ลองมาเทียบเรื่องขนาดอย่างเดียวนะผมขนาดนะผมอันนี้เล่มเก่าที่ผมมีนะ คุณจะเห็นนะผมถึงเอ่อความสูงนะผมที่ต่างกันนะครับผมอ่าความสูงที่ต่างกันนะผม ตัวรูปเล่มเนี่ยจริงๆเรื่องของความกว้างเนี่ยคือเท่ากันเดะนะผมแต่เรื่องความสูงเนี่ยจะต่างกันนิดนึงนะครับผมประมาณ เซนหนึ่งได้นะผมอาจจะไม่ถึงเซนนะประมาณเกือบครึ่งประมาณครึ่งเซนกว่าๆได้เลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่า มันทำออกมาให้ดูเข้ามือมากขึ้นนะแต่ส่วนตัวแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าแล้วจะได้อะไรขึ้นมานะผมเออแต่ก็ดีนะดีอยู่คือมันมันก็ทำออกมาให้ดูดีขึ้นนะเพราะว่ารูปเล่มภาพต่างๆมันก็จะดูใหญ่ขึ้นตามไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข้อดีไปแล้วกันนะครับผมอ่าซึ่ง เราลองมาดูกระดาษข้างในกันบ้างดีกว่านะผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ พลิกมาดูนะผมกระดาษข้างในนะผมอ่ะเราดูตั้งแต่สันกันเลยดีกว่านะตั้งแต่ดูปกนะผมอ่าปกด้านในก็จะเป็นแบบสีสีประมาณนี้นะครับผมจะเรียกว่าสีสีก็ไม่ถูกนะเรียกว่าเป็น สามสีแล้วกันนะผมเพราะว่าเป็นสีเอ่อส้มนะครับผมสีขาวแล้วก็สีดำนะผมเออก็ดูดีดีนะผมคือถ้าเป็นเวอร์ชันพิมพ์เก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแค่แบบสีน้ำเงินหรือสีดำไปเลยใช่ไหม อันนี้ขอลองเทียบดูหน่อย เป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับผมอ่าโอเค ก็ ดูดีขึ้นดูดีขึ้นทำให้ภาพข้างในปกเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมอ่า แล้วก็กระดาษข้างในเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นกรีนลีดแล้วนะครับผมเออดูดีขึ้นมาหน่อยนะผมหลังจากเป็นกระดาษเช็ดตูดอยู่มาสักพักหนึ่งเลยนะครับผมอ่า โอเค ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะ ส่วนตัวนะผมอ่ะคงไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องวันพีชเท่าพี่ท่านอื่นในวงการนะผมเพราะฉะนั้นก็คงไม่มีอะไรที่จะพูดเยอะไปมากกว่าเรื่องของเออลักษณะภายนอกของมันเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยสิ่งที่สำคัญสำหรับการ์ตูนวันพีชนะผมที่พิมพ์ออกมาใหม่นี้เนี่ยก็คือจะมีเรื่องของตัว box set ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของการแก้คำผิดด้วยนะครับผมซึ่งคำหลายๆคำเขาก็แก้ให้มันดูเออเข้ากับบริบทมากขึ้นเนาะให้มันตรงกับญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกว่าเป็นคำไหนเพราะว่าผมก็ไม่ได้ช่ำขนาดนั้นนะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ส่วนไอ้ box set เนี่ยจริงๆแล้ว แอบเป็นเรื่องที่เศร้านิดนึงเพราะว่าตัวของสำนักพิมพ์เนี่ยบอกว่าจะ ส่งของให้ประมาณวันที่ห้าเมษายนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ มันเลื่อนไปนะครับผมทางสยามอินเตอร์เขาให้เหตุผลว่าทางผู้ผลิตเนี่ยผลิตกล่องออกมาไม่โดนใจเนาะเออได้คุณภาพที่มันต่ำนะผมก็เลยไล่กลับไปผลิตใหม่นะผมก็เลย จะถูกเลื่อนนะผมจัดส่งตัว box set นะฮะซึ่งจริงๆก็แอบตกใจว่าโอ้โหถ้าเลื่อนไปเนี่ยคงรอเป็นเดือนเลยแต่จริงๆก็ไม่เนาะสยามอินเตอร์เขาจัดการดีอยู่ก็คือเลื่อนไปแค่ยี่สิบวันเท่านั้นนะครับผมจากเออวันที่ห้าเมษายนเป็นวันที่ยี่สิบห้าเมษายนซึ่งก็ถือว่าไม่ได้นานมากเลยนะถ้าเทียบกับเออเจ้าอื่นๆที่พอมีปัญหาแล้วคือต้องรอได้ของเป็นเดือนนะครับผม สิ่งที่ได้จากการที่เขาเอ่อส่งช้าครั้งนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ gift voucher ที่จะได้เป็นส่วนลดราคาห้าสิบบาทเนาะกับคนที่สั่งซื้อไปนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับผมแต่ว่าก็แอบดูน้อยไปนิดนึงเนาะ gift voucher ห้าสิบบาทเองอ่าแต่ถ้ารวมๆมูลค่าที่เขาต้องจ่ายคืนแล้วก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมอ่าซึ่ง ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าถ้าได้ตัวหนังสือมาก็คงจะ unbox พร้อมกับตัว box set ไปเลยนะผมแต่ว่าทีนี้เนี่ยเนื่องจากมันห่างกันเยอะพอสมควรเดี๋ยว box set เนี่ยก็คงได้ทำอีกคลิปหนึ่งแทนนะผมส่วนรอบนี้เนี่ยก็คือดูตัวของหนังสือก็เต็มๆก็ใช้ได้นะผมผมชอบเรื่องของหน้าปกมากเลย อ่าเท่ว่ะเท่ว่ะ เออ <laughs> อ่ะโอเค ใครที่อยากเก็บหนังสืออย่างเดียวนะผมไม่รู้ว่า box set ตอนนี้เนี่ยยังซื้อทันหรือเปล่าแต่ถ้าซื้อไม่ทันเนี่ยแต่อยากได้ตัวหนังสืออย่างเดียวก็ซื้อได้นะผมทางสยามอินเตอร์เนี่ยตัวหนังสือตัวนี้ไม่ได้จำกัดกับจำนวนการซื้อหรือว่าเป็น limited อะไรนะผมที่ limited จริงๆคือตัวบล็อกเนาะเพราะฉะนั้นก็ใครอยากเก็บก็แนะนำว่าให้รีบเก็บนะครับผมส่วนตัวผมแล้วก็ถือว่าเวอร์ชันพิมพ์ใหม่นี้ค่อนข้างดีนะผมขอพูดหน่อยแล้วกันผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยคิดอยากจะเก็บวันพีชนะแต่ก็ไม่ได้เก็บสักทีเพราะว่าด้วยเรื่องของคุณภาพเรื่องอะไรต่างๆนะที่แบบว่าสุดท้ายแล้วพอจะเก็บก็รู้สึกว่าเอาเงินไปลงกับหนังสือเรื่องอื่นดีกว่านะผมแต่พอมาทำเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออคุ้มค่าที่จะเก็บนะถึงแม้ราคาจะโดดขึ้นมาจากเล่มละแปดสิบ เก้าสิบ ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแต่ก็คุณภาพที่ได้กับตัว box set ที่ได้มาก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่นะผมอ่าส่วนตัวหนังสือนี่ไม่ติดเลยนะผมก็แนะนำนะใครอยากเก็บก็เก็บกันได้นะผม โอเควันนี้ก็คงไม่มีอะไรที่จะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ